สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกคนนะคะ สู่ช่อง Tarot Therapy by Tey ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมให้กับเพื่อนๆชาวราศีมังกรค่ะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทั้งในเรื่องการเงินการงานความรัก ความสัมพันธ์ทั้งคนที่โสดและมีคู่นะคะ เพื่อนๆชาวราศีมังกรหรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ไปจนถึง สิบเก้า มกราคมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พลังงานในเรื่องของ การเงินการงานก่อนนะคะ ของชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าได้ยินเสียงแทรกจากด้านนอกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ข้างนอกมีการซ่อมท่อประปากันอยู่นะคะตอนนี้ โอเค เรามาดูตัวตนของคุณในเรื่องของการเงินการงานกันนะคะ ว้าว <laughs> แปดดาบเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหาชีวิตรุมเร้านะคะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องงานเรื่องเงินด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยมีสภาวะความเครียดนะคะ วิตกกังวลเนาะ แล้วก็ยัง เอ่อ ยังมองไม่เห็นทางแหละว่าจะแก้ไขอย่างไรเนาะ Eight of Wands นะคะ โอ้โห The Lovers ก็มานะคะ Knight of Cups ค่ะ Queen of Swords Queen of Pentacles นะคะ ปิดท้ายด้วย Death นะคะ อืม เตยคิดว่านะคะ ในช่วงนี้นะ อาจจะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาปะปนกับเรื่องงานหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะค่อนข้างที่จะมี เอ่อ ส่งผลนะคะ ในเรื่องของสภาวะอารมณ์ ก็เลยอาจจะกระทบกับเรื่องงานนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรนะ เอ่อ ไพ่เนี่ยเหมือนจะเตือนนะคะ ให้คุณเนี่ยโฟกัสเรื่องงานนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ พลังงานในเรื่องของการงานของคุณค่อนข้างดีนะคะ มีงานเข้าเรื่อยๆเลย อยากให้ไปโฟกัสตรงนั้นสักก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาใจไปเครียดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักที่ดีๆนะคะ มันจะเข้ามาในจังหวะที่คุณเนี่ยพร้อมเนาะ เคนคนที่ดีความรักที่ดีรอได้นะคะเพราะฉะนั้นโฟกัสในสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องโฟกัสในช่วงนี้ก่อนนะคะ อืมความรักนะคะอืม <laughs> มันมีเข้ามาจริงๆแหละมันอาจจะมีช่วงเวลานะคะที่อาจจะได้เจอใครสักคนจากการทำงานด้วยก็ได้นะคะอ่าอาจจะเกี่ยวพันกันเนาะหรือตัวคุณเองนะคะก็ค่อนข้างที่จะเอ่อ happy มีความสุขในเรื่องของการการงานอยู่พอสมควรเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามา ทำให้คุณวิตกกังวลหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะมังกรนะ อ๋ออยากจะให้คุณ strong เข้าไว้นะคะแล้วก็ตัดในสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตไปก่อนอะไรที่ทำให้เป็นทุกข์อะไรที่ทำให้ toxic นะคะตัดออกไปก่อนนะคะแล้วก็โฟกัสในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ถ้าช่วงนี้นะคะมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายในเรื่องของการเงินนะคะก็ระมัดระวังการใช้เงินระมัดระวังในเรื่องของ การบริหารการเงินให้ดีนะคะอืมอะไรที่จำเป็นอะไรไม่ที่ไม่จำเป็นนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ ครบถ้วนเนาะมันจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวที่หลังด้วยนะจ๊ะ เดทเข้ามานะคะเตยมองว่า ช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ยในชีวิตของชาวราศีมังกรจะต้องมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปแน่ๆนะคะอาจจะมี สิ่งที่คุณรอคอยอาจจะดีเลย์สักนิดนึงนะคะแต่คิดว่ามันจะต้องพาคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะความเจ็บปวดความเสียใจโปรเจกต์งานเก่าๆที่มันอาจจะไม่ work ไม่ดีมันอาจจะกลับเข้ามาให้คุณได้ทำใหม่แก้ไขใหม่นะเป็นโอกาสอันดีที่คุณจะได้แก้ไขมันนะคะหรือ ถ้าเป็นเรื่องทั่วไปนะในชีวิตนะเตยก็มองว่าให้อดทนนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะคะมันจะนำคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะดีกว่าเดิมแน่ๆนะคะไม่ต้องห่วงนะอ่ะเดี๋ยวขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรสักหนึ่งใบนะคะเดทเนาะ อืมโอเค อาจจะเป็น เรื่องการงานนะคะที่เป็นโปรเจกต์ที่วุ่นวายอย่างต่อเนื่องนะคะหรือจะเป็นการงานที่ มันอาจจะมีความวุ่นวายนะคะมีข่าวสารที่ไม่ดีอะไรกับใจนะคะมันจำเป็นที่จะต้องจบก็ให้มันจบไปซะมันอาจจะดีกับใจคุณมากกว่าปล่อยให้มันคาราคาซังด้วยนะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะแต่คิดว่าบางทีก็ปล่อยให้มันจบไปนะคะมันจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยปวดหัวปะปนกับเรื่องการงานนะคะ โอเค เรามาต่อกันที่พลังงานภาพรวมนะคะ ของชาวราศีมังกร คนโสดนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนมิถุนาจะมีใครเข้ามาบ้างไหมเอ่ย โอ้โห ทั้งเสียงซ่อมประปา ทั้งเสียงหมาหอนหมาเห่าเลยนะคะวันนี้นะ มาเต็ม โอเค คนโสดชาวราศีมังกรนะคะ ตัวตนของคุณในช่วงนี้ Justice จ้า ว้าว คุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าอะไรที่จำเป็นกับชีวิตคุณ อะไรที่ไม่จำเป็น คุณพร้อมที่จะตัดออกนะคะ มีเหตุผลนะ ช่วงนี้ใช้เหตุผลเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็เด็ดขาดด้วย Queen of Wands ไปโฟกัสงาน โอ้ Temperance อือหือ Ten of Wands Three of Wands Six of Wands โอ้โห Five of Swords นะคะ The Empress ค่ะ Nine of Swords นะคะ ปิดท้ายด้วย Seven of Cups นะคะ โอ้ รู้สึกถึงความดราม่านะ นี่คุณโสดจริงหรือเปล่า ชาวราศีมังกร เอ่อ ช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณค่อนข้างที่จะไปโฟกัสในเรื่องของการงานมากๆเลยนะคะ มีการละทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะมามุ่งหาความเจริญก้าวหน้าของตัวเองในอนาคตนะคะ เด็ดเดี่ยวมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการติดต่อประสานงานอะไรที่เกี่ยวกับการต่างประเทศด้วยนะคะ หรืออาจจะมีแพลนในการที่จะเดินทางต่างประเทศ โยกย้ายถิ่นฐานอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อืม แต่มันก็ไม่ได้ราบรื่นนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาใช้อารมณ์นะคะ ทะเลาะกับใครนะคะ มีการใช้อีโก้หรือเปล่านะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้สิ่งที่คุณโฟกัสเนี่ยอาจจะมีการผิดพลาดนะคะ หรือว่าเลื่อนนะ อืม สักนิดนึงอะไรแบบนี้เนาะ หรือความรักความสัมพันธ์มันก็อาจจะมีการที่จะต้องมีการหยุดพักเบรกไปนะคะ ด้วยความที่ทะเลาะกันนะ การใช้อารมณ์ต่างๆเนาะ ตอนนี้เหมือนคุณ หืม แซ่บมากนะคะ ทั้งสวยแล้วก็รวยมาก อะไรแบบนี้นะ อ่า ถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกว่าดูดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้ดูมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ เรียกว่าดูเฉลียวฉลาดเป็นพิเศษอะดูแบบพลังงานดีมากนะคะ อืม ในเรื่องของการงานเนี่ยคุณทำได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณมีเซนส์ด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ ว่า ชีวิตคุณจะต้องไปต่อทางไหนนะคะ คนที่คุณดิวด้วยคุยด้วยเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เหนื่อยๆนะ ในช่วงนี้นะ ตัวเขาอาจจะมีอะไรที่เป็นภาระหน้าที่นะคะ เลยอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของตัวเขาก่อนนะคะ แต่ตัวคุณก็เหมือนว่าค่อนข้างที่จะเมตตาเขานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันไปต่อได้นะคะ หรือถ้าใครที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับใครเลย ไม่ได้มีใครพูดคุยนะ เอ่อ คุณก็จะค่อนข้างที่จะไป เอ่อ โฟกัสในเรื่องของหน้าที่ของตัวเองจริงๆนะคะ งานเยอะนะ งานเยอะมากจริงๆ สิบไม้เท้าเนี่ย แต่คุณก็สู้นะคะ แล้วคุณก็ได้ผลตอบแทนมาค่อนข้างดีด้วยแหละนะ The Empress ออกมาเนี่ย เตยมองว่าไม่จำเป็นต้องถามหาถึงตัวเงินเลย เพราะคุณสุขสบายแน่นอนนะ ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงนี้นะ คุณจะแบบ โอ้โห ทำงานแล้วปังทีเดียวนะคะ อืม ในอนาคตนะคะ เตยมีความรู้สึกว่ามันจะต้องมีการกลับมาของใครบางคนแน่ๆนะคะ กลับเข้ามาติดต่อพูดคุยนะคะ เอ่อ คนคนนี้นะคะอาจจะรู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะ ถามว่า คอมมิตเมนต์ไหมในช่วงของเดือนมิถุนายนเตยคิดว่ามันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่มันก็จะมีการปรับพลังงานนะคะ ทั้งคุณและเขานะ เข้าหากันมากขึ้นนะคะ มีการปรับความเข้าใจ มีการพูดคุยนะคะ แล้วก็สานสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ อย่างนี้เนาะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรนะคะ ให้คิดให้เครียดบ้าง เหมือนว่าเราก็กังวลเหมือนกันว่า เอ๊ะ เขาจะคุยกับเราคนเดียวไหม หรือว่า เอ่อ เราจะเลือกเขาดีไหม อะไรแบบนี้นะคะ แต่คุณก็ค่อนข้างที่จะเหมือนมีอะไรอย่างอื่นในชีวิตให้โฟกัสอีกแหละเนาะ ความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ สำหรับชาวมังกร เดี๋ยวเตยมาดูในเรื่องของ Nine of Swords นะคะว่าคุณมีอาการนอนไม่หลับเพราะเรื่องอะไรนะ อือหือ จะบอกว่าเครียดเรื่องเงินเรื่องงานอะไรไม่ใช่เลยค่ะ แต่มีความรู้สึกว่าคุณจะต้องสานสัมพันธ์กับใครอยู่แน่ๆเลยมังกรนะ ช่วงนี้นะ เออ อาจจะเป็นชาวธาตุมังกรด้วยกันเองก็ได้นะ เอาจริงๆนะ เออ เออ มันจะมีการกลับมาของใครสักคนหนึ่งนะ ที่ทำให้คุณเครียดนอนไม่หลับเป็นกังวลเหมือนกันแหละ แต่ที่เป็นกังวลเนี่ยเตยมีความรู้สึกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วคุณกับเขามันตัดขาดกันยากนะคะ เออ อาจจะเป็นคนก่อนเก่าๆก่อนๆก็ได้นะคะ หรือจะเป็นคนใหม่ก็แล้วแต่นะ แต่มีความรู้สึกว่า ต่อให้มันมีการพักเบรกในความสัมพันธ์ มีการแบบว่า ห่างหายกันไป สามสี่ วันไม่พูดไม่จาอะไรอย่างเงี้ย แต่คิดว่ายังไงเดี๋ยวน่าจะได้กลับมาคุยกันอย่างแน่นอน เพราะต่างคนต่างมี passion ให้กันและกันอยู่นะคะ อืม ดูแล้วน่าจะไปหนักในทางเรื่องของความสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์เนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็มีความแซ่บอยู่นะคะสำหรับชาวมังกรนะ ช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในเรื่องของความรักนะคะ ของชาวราศีมังกร คนมีคู่ ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างไร โอเค อุ้ย ตัวตนของคุณนะคะ โอ้ The High Priestess นะคะ สวย มีเสน่ห์ แซ่บมากนะคะ ช่วงนี้นะ อืม แล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ได้รับอิทธิพลนะคะ มาจากในช่วงของ Lunar Eclipse นะคะ หรือว่าจันทรุปราคานะคะ มันก็เลยทำให้อารมณ์ของคุณในช่วงนี้ยังคงค่อนข้างที่จะหม่นๆหน่อย มึนๆหน่อยอะไรแบบนี้นะ มีเรื่องของอารมณ์ที่มันขึ้นๆลงๆนะคะ โอ้ Two of Cups Three of Pentacles Knight of Swords นะคะ The Fool The Empress โอ้ Ten of Pentacles Knight of Wands Eight of Cups ปิดท้ายด้วย Seven of Wands นะคะ อืม พลังงานแปลกๆนะเนี่ย อ๋อ มังกร <laughs> มังกรไปดีลอยู่กับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าคะ เอ่อ ประมาณนี้นะ จริงๆแล้วเหมือนความสัมพันธ์มันไม่ได้ผูกมัดกันนะคะ เออ หรืออาจจะเพิ่งรู้จักกัน แล้วก็อาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าเขาอาจจะยังเคลียร์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ครอบครัวของเขายังได้ไม่ขาดอะไรแบบนี้เนาะ อาจจะมีพัน- พันธะแบบนี้กันอยู่นะคะ อืม หรือว่าคุณเนี่ย เอ่อ ในกรณีที่ใครเคยรักอิสระนะคะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะคบหากับใครเลย แต่ดันมีใครสักคนหนึ่งอยากจะมายื่นความสัมพันธ์ให้เนาะ อยากจะเข้ามาหนักแน่นหรือปัญหาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของพลังงานปัจจุบันนี้กันดีกว่า โอ้ ไม่รู้จะตียังไงเลย ค่อนข้างงงทีเดียวนะ ไม่รู้มังกรตอนนี้เธอไปเจอความสัมพันธ์แบบไหนกันมานะคะ คุณเนี่ยมีความรู้สึกคิดถึงใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มันน่าจะสานสัมพันธ์กันไปในระดับที่ว่าเป็นคนที่ใช่อ่ะ คุณมีความรู้สึกมีเซนส์นะคะ ว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่และใจน่าจะตรงกัน แต่ ทางเดินมันไม่ได้ราบรื่นนะคะ มีอุปสรรคเนาะ แต่คุณก็พร้อมจะฝ่าฟันนะแล้วเตยก็มีความรู้สึกว่าเขาเองเขาก็พร้อมที่จะฝ่าฟันและมุ่งหน้ามาหาคุณนะ จริงๆนะ เขาค่อนข้างที่จะมี passion กับคุณมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะพุ่งตัวเข้ามาหาคุณ แต่ด้วยความที่เขาก็มีอารมณ์ คุณก็ดูจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะ อาจจะมีการทะเลาะกันด้วยนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีการพูดจาประชดประชันอะไรที่มันไม่เข้าหูกันเนาะ มันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันยังไม่ค่อยชัดเจนในช่วงนี้นะ แต่ดูแล้วอ่ะ มันก็ยัง ยังไม่ได้ตัดกันขาดนะ เอาจริงๆนะ อืม เป็นความสัมพันธ์แปลกๆนะเนี่ย ตกลงมีคู่จริงไหมนะ <laughs> อืม นะ โอเคค่ะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนะ สำหรับชาวมังกร คนมีคู่ คนมีคนคุยนะคะ แต่คิดว่า คุณจะได้กลับเข้ามาพูดคุยกันนะคะ อาจจะมาเนียนๆคุยนะคะ แล้วก็อาจจะมี ในเรื่องของการเงินการงานด้วยที่เข้ามาพูดคุยกันอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะมาในเรื่องของผลประโยชน์การงานหน้าที่อะไรต่างๆนะคะ อาจจะ กลับเข้ามาคุยกันเหมือนฟอร์มฟอร์มว่ามีธุระอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วว่าก็รู้สึกดีต่อกันนั่นแหละนะ เออ มันเหมือนว่า คุณเป็นคนที่มีความ เอ่อ รักตัวเองดูแลตัวเองได้ แล้วคุณก็มีเมตตากับเขา คุณดูแลเขาได้ มันก็เลยเหมือนมันตัดกันยากสักหน่อยอะนะคะ แต่ทีเนี้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนมันมีระยะห่างต่อกันนะ อืม มองว่าแปดถ้วยเนี่ยมันไม่น่าจะใช่การเลิกกัน เพราะว่าแนวโน้มอ่ะใบปิดคือ Seven of Wands แต่คิดว่ามันยังมีการต่อสู้ การพยายาม การ take action ในความสัมพันธ์เนี้ยต่อไปนะคะ พิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์กันละกันต่อไปนะ เพียงแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันอาจจะ เกิดขึ้นจากการที่ว่าระยะเนี้ยมันมีระยะห่าง อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ อืม ประมาณนี้นะ อาจจะอยู่กันคนละพื้นที่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ Eight of Cups หน่อยดีกว่านะคะ เพื่อให้แน่ใจเนาะ โอ้โห โอเค โอเค แต่คิดว่ามันอาจจะปนๆกันกับในเรื่องของความรู้สึกที่ว่าเราเคยทะเลาะกันด้วย อาจจะมีการ การคิดกังวลในเรื่องของระยะทาง มันเลยแบบ เหมือนไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันจะไปต่อได้จริงๆไหมนะอะไรแบบนี้นะคะ ขอขยาย Seven of Wands นะคะ อืม โอเค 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 ตามที่เตยเข้าใจแหละ เตยคิดว่าน่าจะใช่แล้วแหละ คือคุณทั้งคู่ก็ยังจะพยายามต่อไปนั่นแหละ ถึงแม้ว่ามันจะมีระยะห่างกัน แล้วก็ยังไม่แน่นอนเลยนะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อได้ไหม ไหวไหม อะไรแบบนี้ แต่คุณทั้งคู่ก็ดูพยายามนะ เพราะว่าความรู้สึกกับมันค่อนข้างที่จะชัดว่าถึงแม้จะไกลกัน ก็ยังคิดถึงกันอยู่ ยังมีความรัก ที่ดีให้กันอยู่อะไรแบบนี้นะคะ อืม ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ทั้งในเรื่องของการเงินการงาน ความรักของทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีเรื่องให้คิดให้กังวลแหละ แต่เตยคิดว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์มันยังพอที่จะสานไปได้นะ อืม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นพลังงานภาพรวมนะ ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ แล้วก็เอาไปปรับใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเนาะ โอเคนะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณชาวราศีมังกรมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ